สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง หวยฮานอยนะคะสำหรับคนที่ตื่นเช้าเนาะ ไม่ได้ลงให้ตอนกลางคืนนะคะ วันนี้เตรียมรับข้อมูลรัวๆเลยวันหยุดนะคะทำหวยไว้หลายหวยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงเลยนะคะมาดูเลยนะคะหวยฮานอย วันนี้แอดก็จะลงหวยลาวให้เลยนะคะหวยลาวเดี๋ยวจะลงวันที่กันนะ ไม่พวกเจ้าก็เบิ้งวันที่นำเด้อ เดี๋ยวแอดจะลงให้เลยนะคะถ้าพรุ่งนี้กลัววันนี้วันอาทิตย์เนาะ ว่าแอดต้องลงหลังเลข ลงหวยลาวก่อนหรือลงเลขทูบก่อนดีฮึ เป็นตะหลายคลิปเถอะ เอามาดูนะคะหวยฮานอยของวันที่ยี่สิบห้านะคะแต่แอดขอสรุปของวันที่ยี่สิบสี่ให้ก่อนนะคะก็ถือว่าปังมากค่ะปังมากนะคะแต่ว่า สำหรับแอดนะคะมาตายนอยสุดท้ายค่ะนอย วี ไอ พี นะคะ โอ้ยจะเป็นสี่เก้าเจ็ดก็ไม่ได้เนาะจะได้ได้ตัวเจาะหน่อย โอ้ย่างเจ็ดสี่ เลขทูบก็มาตามคาดนะคะมาตามคาดอุ้ยเกือบแปดเจ็ดสามนะคะนี่นะคะเลขทูบระวังเลขทูบเลยนะคะวันนี้ก็มีทั้งเลขทูบใหม่แล้วก็เลขทูบเก่านะคะเลขทูบเก่าถ้าไม่อยากตัดเล่นสาม สองตัวก็ลองกันสามตัวไว้ค่ะเจ็ดแปดถือว่ากำลังมาดีหรือเปล่านะคะ ว้าวแอดว่าและทุกคนเหมือนแปดหายไปนานไหมคะ ใช่ไหม ห่วย ไปถือบนอมือนี่ ห่วยวันนี้แอดกลัวเป็นแปดมาที่เนาะวันพระลืมค่ะ ลืมเลยว่าวันนี้วันพระ อุตส่าห์เตือนทุกคนตลอดเลยนะคะถือว่าเจ็ดแปดมาสองวันติดแล้วนะคะเสียดายที่มัน อุ้ยแอดน่าจะเอาเจ็ดแปดให้เจ็ดสามเป็นมันมันแปลงร่างค่ะทุกคนเป็นเจ็ดเป็ดเจ็ดแปดนะคะนี่ ให้สามเจ็ดนะคะมาข้างเคียงหมดเลยค่ะเจ็ดสี่นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดมาทุกเจ็ดค่ะยกเว้นเจ็ดสามนะคะ สามกับแปดเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อมาดูนะคะของวันที่ยี่สิบสี่แอดเจาะเข้านะคะเจ็ดหนึ่งสองอ้าวลืมเขียนสับ เจ็ดหนึ่งสองนี่นะคะเจ็ดหนึ่งสองแตก เจ็ดหนึ่งสองก็ตรงๆเลยนะคะนี่ หวานหมูค่ะได้สองหน่อยนะคะเจ็ดหนึ่งสองกับแปดเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่งสองกับแปดเจ็ดศูนย์โอ้ตรงๆเลยนะคะทุกหวยเลย มาดูเลยนะคะห้าเก้าห้าหกป๊าดเกิดอีหยังขึ้นกับหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะแอดว่าแล้วมันสีมาอีก ตารางเข้านะคะตารางเข้าแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกห้า หกห้า เอาทำไมแอดเขียนหกห้าหลายรอบไม่ใช่จะมาอีกบอกค่ะวันนี้แล้วก็แปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ด ใครชอบตารางก็ลองเอาไปวินดูนะคะใครชอบแบบตารางก็ลองไปวินดู มาดูของวันที่ ยี่สิบห้ากันนะคะนี่อันนี้เป็นตัวกันนะคะกันหนึ่งสองกับสองสามโอ้ยแอดนึกว่าสองสามเจ็ดจะมานะคะ มันเป็นเจ็ดหนึ่งสองมาแทนนะคะเจ็ดหนึ่งสองอู้ถ้าเป็นสามมาอยู่ตรงนี้จะสวยงามมากค่ะนี่ เนี่ยค่ะมันเป็นเจ็ดหนึ่งสองมาแทนสองสามเจ็ดนะคะ เขียนเลขเยอะมากจนไม่มีที่จะเขียนแล้วแอด เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อสมุดแบบใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะจะได้มีพื้นที่เขียนเยอะๆ มาดูกันนะคะของวันที่ยี่สิบห้านะคะวันที่ยี่สิบห้า สองห้าช่วงนี้สองห้า สองห้าหนึ่งอะไรเนี่ยมาแรงมาแรงด้วยแอดโอ้แต่อะไรก็ไม่เท่าหนึ่งสองหรอกค่ะ หนึ่งสองมาโหดมากนะคะโอ้กี่วันติดแล้วไม่รู้ค่ะเนี่ย มาดูนะคะเจ็ดศูนย์นะคะแอดให้ไปที่เจ็ดศูนย์นะคะของวันที่ยี่สิบห้า หกเก้า หกเก้านี่มันแปลงเป็นหกหกเก้าเก้าได้นะคะโอ้ยหวยเบิ่นคักๆมือนี่ทุกคน หกหก หกเก้า หวยบ่แม่นหวยสิเบิ่นบ่ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะแปดเก้า แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งนี่แอดชอบ สามเจ็ดตามไว้เลยนะคะสามเจ็ดเพราะว่าวันนี้เม็ดเดียวสามเจ็ดไม่แตกนะคะมันอาจจะตามตูดเราก็เป็นไปได้นะคะ ทุกคนก็พอจะ เอฟ ซี เก่าก็พอจะรู้อยู่เนาะบางทีมันจะชอบออกตามตูดนะคะ สองเจ็ดสามนี่จับใส่กันไปเลยนี่สองเจ็ดสาม แอดก็ยังตามอยู่นะคะ ในตารางนะคะเลขทูบอ้าวลืมเขียนเลขทูบเลยนะคะเลขทูบวันนี้ก็เมื่อวานนี้ส่งท้ายแค่สองตัวนะคะส่งท้ายถือว่าสองวันติดนะคะสำหรับสองตัว เจ็ดแปดได้สองวันติดเลยค่ะ แปดกับสามมันตัวเดียวกันเนาะ แปดสามศูนย์สองหนึ่งหกเก้านะคะแปดสามศูนย์สองหนึ่งหกเก้าวันนี้ก็ขอให้รอดปลอดภัยกันนะคะในตารางมีแปดสองสาม แปดสองหนึ่ง แปดศูนย์สาม แปดศูนย์หนึ่ง หกสองสาม หกสองหนึ่ง หกศูนย์สาม หกศูนย์หนึ่งอ้าวสองสามโมเมนต์ได้เลิกมาแล้วบ่นี่ ทำไมสองสามไม่มาสี่ห้าวันติดเหมือนเขาบ้าง ศูนย์หนึ่งนะคะถ้าตัดเล่นในตารางมันจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองหนึ่ง สองสามโอ้ยมันต้องมีโอ้ยสองหนึ่งมาอีกแล้วทุกคนนี่ สองหนึ่งมาอีกแล้วได้นี่ นี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สองหนึ่ง สองสาม แปดศูนย์หกศูนย์นะคะ ก็กลับหัวเอาค่ะกลับหัวเป็นเก้าเอาแปดสองหกสองนะคะตัวข้ามฟากจะเป็นแปดหนึ่งหกหนึ่งนะคะแปดสามหกสามเอามีแปดสามด้วยนะคะ เอาทำไมเป็นแปดศูนย์สามอันนี้เรามีเจ็ดสามแปดเนาะ พวกรอบนอกชอบด้วยก็ลองพิจารณากันดูนะคะลองพิจารณากันดูที่รอบนอก จะไปหกกับเก้าก็กลับหัวหน่อยนะคะเอสทำไมไม่กลับหัวเลยนี่พวกเนี้ย เก้า ไม่อัดคลิปก็ไม่เห็นหรอกค่ะ ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนมัวแต่ลุ้นหวยค่ะ โอ้มีทั้งหวยไทยทั้งเลขธูปทั้งหวยลาวป้าสี่ขีดผุนได้พวกเจ้า เอ้า หวยไทยเดี๋ยวค่อยลงก็ได้เพิ่งวันที่ยี่สิบห้าเองเนาะ เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงหวยไทยเพิ่งวันที่ยี่สิบห้าเอง หวยไทยแบบวิ่งลูดนะคะ เอาเลขธูปกับหวยลาวพัฒนาก่อนค่ะเอาไปวิเคราะห์กันก่อน เพราะว่า ถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดกลัวแอดตื่นเที่ยงตื่นบ่ายนุ่นกลัวไม่ทันค่ะ สำหรับฮานอยก็ไปพิจารณากันดูเด้อเหมือนแอดลืมให้อะไรสักอย่างค่ะไม่ลืมเนาะ ไม่น่าจะลืมแล้วล่ะค่ะ แอดอัดคลิปตอนกี่โมงอัดเสร็จก็ลงเลยนะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากๆก็ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเห็นเขาเว้ากันเด้อแอดก็อยากเว้านำเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย